ต้มยำค่ะต้มยำหมูค่ะกระดูกหมูนะทุกท่าน ใส่ลงไปค่ะ ของชอบอีหลีสะใจ ตำหน่อไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กินข้าว <laughs> หิวข้าว เมนูอีสานอีกแล้วค่ะ ตื่นสวยก็จะ บ่ได้ไปทันตลาดเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่า ตื่นสวยอีกแล้วบ่ได้ไปทันตลาดก็เลยแบบหากินสั่งเพิ่นกินเอาอะค่ะเนาะ เมนูบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ มาเด้อค่ะมากินกับมารีเนาะค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อตามนี่แหละค่ะตามซอยตามนี่แหละค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะเมนูอีสาน สดน้ำก๊อกๆแหละค่ะเบิ่งทรงอ่ะเนี่ย มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้ แซ่บๆนำกัน คำแรกค่ะ ตำหน่อไม้ค่ะ มันบ่เปรี้ยวค่ะ ยังซี่กินได้ มันบ่เปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวนี่บ่เข้ากันโพด ท้องสิเสียแล้วค่ะ เอาช้อนมาให้หน่อยจ้ะ หิวข้าวค่ะ เมื่อคืนนี้กินแต่ เมนูตำ อร่อย ต้มยำค่ะ
มดไม่ขึ้น
มันไม่มีน้ำตาล วิตามินซีเนาะ เอากล่องมาเบิ่งนะมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย นะคะวิตามินซีเนาะค่ะเนาะ ไอรีลองพิสูจน์เบิ่งแล้วค่ะ กล่องมันจะเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กินแล้วผิวใสเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผิว <coughs> ดำผิวคล้ำนะคะเนาะ วิตามินซีมันก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะวิตามินซีมีประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะเนาะถ้าเรากินได้สิเราก็ เราต้องดูแลร่างกายเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงเนาะค่ะ ต้องสวยทุกวันทุกคืนเนาะค่ะเนาะผู้หญิงเทิงผู้ชายพร้อมแล้วค่ะผู้ชายผู้ใดมักผิวใสผิวงามสิก็นั่นแหละค่ะวิตามินซี ผู้ใดบ่รู้จักคำว่าวิตามินซีที่เขาไป search หาใน Google นะคะว่าเขากินวิตามินซีนี่ มันมีผลแบบยังไงเนาะค่ะเนาะสรรพคุณยังไงเนาะค่ะเนาะ ซองมันจะเป็นซีค่ะบ่มีน้ำตาลรีบอกเลยค่ะบ่มีน้ำตาลเพราะว่าอลีก็กินนะคะเนาะอลีน้องมิวกินเนาะค่ะเนาะอลีสิกินสองแบบเป็นซองแล้วก็เป็นเม็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีน้ำตาลเลยค่ะเฮาเทอลีลองเราเทใส่แก้วแล้วก็กินแล้วก็บ่ต้องล้างเนาะค่ะเนาะวางไว้นะคะเนาะบ่มีหมุดขึ้นบ่มีหมุดขึ้นเลยค่ะอันนี้ 100% 1000% เนาะค่ะเนาะฟันธงได้อลีกินแล้วค่ะเนี่ย ถ้าพี่น้องสนใจเนาะค่ะสั่งอลีได้เนาะค่ะทักแชทเนาะค่ะเนาะ ช่องเอ้ยบ่แม่นช่อง <laughs> สื่อเฟซก็สื่อวารีเจริญศรีเนาะค่ะเนาะสื่อเฟซอลีเนาะค่ะเนาะ search เข้าไปหาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถามได้อลีสิขายให้พี่น้องถูกๆเลยค่ะเพราะว่ากล่องหนึ่งมันมีกี่ซองนะน้องมิว
7 ซอง
กล่องหนึ่งมันมีอยู่7ซองเนาะค่ะเนาะอลีก็จะขายยกให้ประมาณ150บาทเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องแต่ราคาเต็มๆมันเนี่ย200กว่าบาทเนี่ยค่ะเนี่ย200ประมาณ200กว่าบาทเนาะค่ะเนาะอลีจะขาย150คือแบบคนกันเองเนาะค่ะเนาะขายให้คนกันเองเนาะค่ะเนาะถ้าสนใจก็ ทักได้เนาะค่ะเนาะชื่อเฟซวารีเจริญศรีนะคะเนาะ อันนี้ค่ะมันจะเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ
กินเลยโชว์เลย
รสชาติมันจะคล้ายๆ มันคล้ายๆเหมือนนำผลไม้อะค่ะ มันจะคือองุ่นไหมเขาเรียกกันหมากอะไรนะสีม่วงๆอะนะคะ
เชอรี่
หมากอะไรนะ
เชอรี่
หมากเซอรี่นะ
มีหลายอย่างมีบลูเบอร์รี่
มันมีส่วนผสมหลายอย่างค่ะ วิตามินซีเราก็รู้แล้วว่าผลไม้หลายๆอย่างมารวมกันปกติเราสิกินปริมาณแบบกินสดๆเนาะค่ะเนาะเราสิกินสดๆจังซี่มันก็ ปริมาณมันก็มีแบบว่าปริมาณก็มีอยู่ค่ะแต่ว่า คือการที่เรากินเป็นผงเป็นซองจังซี่มันสิมีแบบปริมาณเยอะมากกว่าเนาะค่ะเนาะสดมันก็มีปริมาณแต่ว่าเราต้องไปฆ่า เชื้อก่อนเนาะค่ะอันนี้คือมันเป็นผงคือเขาฆ่าเชื้อแล้วสินะ อลีก็อยากแนะนำเนาะค่ะเนาะอยากกินนะคะผิวใสนะคะเนาะ ผิวดีผิวใส อันนี้มันจะไม่ได้ซอยให้แบบมันไม่ได้ซอยให้ขาวแล้วค่ะเด้อแต่ว่า
ผิวจะใส
ผิวมันจะใสขึ้นนะคะเนาะ นี่ ชิมหรือยังรสชาติ
อะไร กิน
สดดูดิ
อีกแล้ว
ผักอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินกับมารีเด้อจุ่มเลยจุ่มอ้ายเนาะค่ะเนาะ ทุกคนค่ะ อาหารอีสาน ขาดไม่ได้คือหัวละพา ทำไมเพิ่นบ่ พอกินค่ะ มันบ่เปรี้ยว แต่มันเปรี้ยวมันบ่แซ่บเลยทำไม ถ้าสูตรคนในเมืองเพิ่นใส่น้ำตาลค่ะ หน่อไม้ คัก รีไปสั่งเขากินน่ะ บางร้านเพิ่นก็เปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ โอ้ กินบ่ได้แล้วค่ะนั่นท้องเสียแบบนั้นน่ะ คนขายต้องเฮ็ดให้เฮาดีๆค่ะเนาะ ต้องเอาไม้ไป ขาเสื้อก่อน คักอยู่ค่ะ สดน้ำ
ไอโฟนหนู
สูตรต้มยำเนี่ยสูตรไอ้นี่ค่ะน้ำซุปเปิ้นเนี่ย บางคนเพิ่นก็ มีสูตรหลายสูตรเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็ต้มใส่รสดีซื่อ บางร้านเพิ่นก็ เฮ็ดใส่ ที่เพิ่นใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่มันสิออกหอมๆหวานๆนะรสหวานๆน่ะ เขาเอิ้นอิหยัง จะใส่รสดีไป บางคนก็ถิ่มใบเตยลงใส่ค่ะ มันสิหอม น้ำซุปเปิ้น น้ำซุป ลาบก้อยบางเจ้าเนาะค่ะเนาะ สูตรบ่คือกัน แต่เราเฮ็ดกินซื่อๆจั่งซี้น่ะใส่น้ำธรรมดาของเราน่ะมันบ่แซ่บเท่าเราซื้อเอาเด้ค่ะเขามีสูตรของเขา สิทื่นหมดเลยค่ะ <coughs> แซ่บโพด โอ้3ห่อแล้ว <laughs> แซ่บเลยค่ะ ปกติดีสิบ่กินข้าวหลาย อลีพยายามเห็ดแล้วค่ะ เห็นในร้านเขาเห็ดแซ่บแซ่บพอไม่เห็ดอลีโบแซ่บ เขามีสูตรน้ำซุปของเขา ครับ นี่ค่ะ สีลาพี่น้องนะคะมันอิ่มแล้ว สัตว์ไปตั้ง3ถุงค่ะ เข่าถุงละ5 บาท หลาย เจ้านี่เขาสิหลายเนี่ยจังหน่อย5 บาทเพิ่นขาย ถุงละ5 บาทเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นขายปิ้งไก่อ่ะเจ้านี่สีเยอะเนี่ยจังหน่อยนะคะเนาะขายแบบ พอกินอยู่เขาเพิ่น ถ้าไปซื้อตามร้านนะสิบางร้านเพิ่นก็ให้หลายบางร้านเพิ่นก็ให้หน่อยเนาะค่ะเนาะ คารีก็อิ่มแล้วค่ะ คักอยู่ค่ะเมนู2อย่างนี่นะคะเนาะค่ะลีกะจบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องกับข้าวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ถึงจะแบบกับข้าวเดิมๆแต่ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะอาหารอีสานทั้งนั้นนะคะเนาะแซ่บอลีลาล่ะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ